อินเทอร์เน็ตไม่มา ของมาแล้วนะครับตอนนี้ใครที่จะซื้อพอดีเดือนนี้เป็นเดือนกันยาเดือนเกิดผมจะมีโปรโมชั่นหลายๆโปรโมชั่นติดตามด้วยนะ ติดตามด้วยนี่ อันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูตอนนี้เราก็ตั้งน้ำมันในกระทะน้อยของเรานะฮะเพื่อเตรียมทอดนะครับแล้วก็อันนี้เตรียมเขาเรียกว่าอะไรตะแกรงไว้สะเด็ดน้ำมันนะฮะส่วนอันนี้เอ๊ะทำไมโผล่มาได้อุ้ยตายของแม่โบก็มาวางแล้วนะฮะนี่เป็นขนมไหว้พระจันทร์นะครับไส้มาใหม่ไส้สตรอเบอรี่ กับไส้ชาเขียววอลนัทสั่งได้นะจ๊ะอร่อยมากนะฮะตอนนี้มีทั้งหมด7ไส้แล้วนะฮะ
ปิดรับ
เอาละ
ปิดรับวันศุกร์
ปิดรับวันศุกร์นี้นะปิดรับวันศุกร์แล้วเอามาย้ำเตือนให้ดูนะฮะอันนี้ไส้สตรอเบอรี่ อันนี้ไส้ชาเขียววอลนัทนะครับและอีก5ไส้เหมือนเดิมนะจ๊ะสั่งได้เลยบางทีใน Facebook อาจจะมองไม่เห็นก็เลยขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตอนนี้เรามาดูหมูทอดชาววังดีกว่าเอามา คือปกติแล้วอ่ะไอหมูทอดชาววังเนี่ยถ้าผมจะกินทีนะผมจะต้องขับรถ ช่วงไปหาหมอศิริราชแล้วผมจะไปซื้อแถวนั้นนะซื้อหมูทอดชาววังกับข้าวเหนียวแต่ทีเนี้ยเมื่อวานนะผมทดลองทำแล้วเนี่ยยังเหลือซอสอยู่เลย เหลือซอสอยู่เลยซอสเนี่ยผมแช่ตู้เย็นไว้ผมไม่ทิ้งไงเพราะเมื่อวานทำซอสเยอะแล้วซอสก็มาจากซอสตี๋อ้วนอ่ะปรากฏมันอร่อยว่ะ อร่อยอ่ะวันนี้ผมก็เลยจะมาทำให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาทำกัน ยังไม่ต้องไปกระทะมันนี่มันเป็นคลื่นแม่เหล็กเดี๋ยวทอดแล้วค่อยเข้าอ่ะก็อธิบายอีกรอบแล้วกันไปซื้อเนื้อหมูมาหมูสันคอ แต่ผมว่าจริงๆนะสันนอกก็ได้นะสันนอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนี่ผมหั่นชิ้นเล็กไปนะจริงๆก็ต้องหั่นชิ้นเท่าแบบว่า เท่านิ้วกลางแต่ผมชูนิ้วกลางไม่ได้แล้วกันชูนิ้วนางแทนแล้วกันเท่านิ้วนางนะจริงๆหั่นประมาณเท่านิ้วกลางกำลังดีเป็นเส้นนะเดี๋ยวดูนี่ในนี้มีเส้นใหญ่ๆไหม นี่ผมหมักไว้แล้วนะประมาณ30นาทีนี่อย่างเงี้ย หั่นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะแล้วคุณก็หมักเนี่ยหมูกิโลนึงคุณก็หมักพริกไทยประมาณ1ช้อนโต๊ะเกลือครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็แป้งมัน1ช้อนโต๊ะหรือแป้งข้าวโพดก็ได้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็แช่เย็นไว้ประมาณ30นาทีนะจากนั้นคุณก็เตรียมน้ำมันเพื่อจะทอดมัน เดี๋ยวผมลองทำส่วนหนึ่งก่อนทำสักส่วนหนึ่งก่อนเพราะกระทะมันเล็กนะ กระทะยังไม่ร้อนอ่ะต้องรอร้อนๆก่อนในระหว่างรอกระทะร้อนก็ นี่ครับ ตอนนี้ของมาแล้วนะฮะใครที่สั่งขอโทษด้วยมันมาช้าล็อตใหม่มาแล้วตอนนี้ มีโปรโมชั่นผมให้35ชุดนะครับ150บาทให้2ขวดเลย บ้าอีกแล้วเอาเหอะช่างมันรวมส่งด้วยนะ รวมส่งด้วยนะแค่35ชุดเท่านั้นนะฮะ เดือนกันยานี้นะฮะ ทางแอดมินในเพจซอสแต่ข้อแม้คือต้องเข้าไปสั่งในเพจซอสตี๋อ้วนเท่านั้นหรือทาง add ไลน์นะครับ 0986654600 เท่านั้นนะฮะ35 ชุดนะครับสั่งได้เลยนะครับ2ขวดแค่150 บาทรวมส่งให้ด้วยนะเป็นโปรโมชั่น แล้วเดือนนี้เป็นเดือนวันเกิดผมเดี๋ยวผมจะมีโปรฟ้าผ่าให้อีกรอแป๊บหนึ่งแต่ตอนนี้ของมาแล้วก็ถือว่าเป็นการขอโทษสำหรับคนที่สั่งแล้วยังไม่ได้ของแล้วกันก็2ขวด150รีบสั่งแล้วกันรีบสั่งแล้วกันบอกแค่นี้เข้าไปสั่งในเพจนะเข้าไปสั่งในเพจแล้วเดี๋ยววันนี้มาดูเลยซอสตัวนี้ทำหมูชาววังได้คือมันทำได้หลายอย่างมากเลยนะเนี่ยผม ลองเอามาทำหมูชาววังมันก็อร่อยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวลองดูน้ำมันได้ยัง มันได้ยังลองดูสิ พอได้แล้วพอได้แล้ว พอได้แล้วเราก็ปรับเป็นสักไฟกลางๆหน่อย ผมล้างมือแล้วนะไม่เชื่อเดี๋ยวผมล้างอีกรอบก็ได้หาผมไม่ล้างมือเราได้ยินเสียงน้ำไหม ผมล้างมือแล้วเพราะทำอาหารต้องล้างมือทุกครั้งนะผมเป็นคนสะอาดมากด้วย
ระวังกระเด็น
ผมใส่ลงไปเลยนะมันได้ที่แล้วล่ะ เอาแค่เต็มกระทะพอ ฮึบประมาณนี้ก่อน ใครที่เคยกินอ่ะเคยกินไหมเขาขายคู่ข้าวเหนียวอ่ะแล้วเราก็แบบว่าอุ้ยได้นิดเดียวเนี่ยคุณไปซื้อหมูมาทำเองเลยนี่ แล้วคุณมีซอสตี๋อ้วนที่บ้านนะจบเลย นี่คุณก็ทอดทีนี้เวลาทอดดูยังไงคุณก็ทอดจนกระทั่งน้ำมันมันแบบออกสีเหลืองทองๆหน่อยแล้วอ่ะแล้วหมูก็เปลี่ยนสีเหมือนกล้วยแขกอ่ะก็ใช้ได้แล้ว นี่นะคุณก็ทอดไป ทอดไปเรื่อยๆคือหมูนี่ก็สำหรับผมนะ ผมว่า เราน่าจะเอาหมูสันคอ ผสมกับหมูสันนอกมันก็ดีนะสันนอกมันจะไม่ค่อยมีมันไงสันคอมันจะมีมันเยอะ แต่แล้วแต่บางคนชอบอ่ะแต่อย่าลืมนะเวลาหมักต้องใส่แป้งลงไปหน่อยนึงใส่แป้งลงไปหน่อย มันจะได้แบบว่าเข้าที่เข้าทาง แล้วซอสเราอ่ะมันเป็นซอสหวานนำอยู่แล้วเพื่อนำไปปรุงแล้วตัดกับเกลือใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณทำตัวเนี้ยเอาไปทำเป็นซอสหมูชาววังมันได้เลยนะถ้าหวานไม่พอก็ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปอีก ทอดไปเรื่อยๆมีใครถามอะไรมาบ้าง
อืม
นี่แอดมินมาปักหมุดให้ละใครอยากสั่งนะครับโปร2ขวด150 บาทนะรวมส่งนะมีให้35ชุดเท่านั้นนะเพื่อเป็นการขออภัยที่สินค้ามาช้า นะซอสมาช้าซอสมันขายหมดไปแล้วอ่ะก็เลยสั่งล็อตใหม่แล้วนี่ล็อตใหม่เอี่ยมเลยนะเพิ่งออกจากโรงงานเลย ร้อนๆเลยปิดฝาขวดร้อนๆมาเลยนะฮะ แล้วก็ในระหว่างรอหมูสุกก็โปรโมทให้ภรรยานิดนึงนะ นี่ขนมไหว้พระจันทร์ นะโปรโมทให้เขาหน่อยนะฮะอยู่นอกตู้เย็นได้ ชีวิตผมนี่ลำบากนะต้องมาขายโน่นขายนี่เนาะเอาทำเพื่อภรรยาอันนี้อยู่นอกตู้เย็น14วันอยู่ในตู้เย็น1เดือนนะตอนนี้มีไส้ใหม่รวมทั้งหมด7ไส้แล้วใครที่สั่ง2กล่องมันจะ8ไส้ก็สั่งไส้ซ้ำไส้หนึ่งก็ได้คุณเลือกไส้ได้หมดเลยนะ มะพร้าวหยกมณีตุบตับทุเรียนหมอนข้างนะฮะกาแฟไหทองคำไส้แปลงร่างสตรอเบอรี่ชาเขียววอลนัทสตรอเบอรี่อร่อยมากนะ มีรสเปรี้ยวนิดๆนะแล้วก็มีถั่วตรงกลางเป็นอัลมอนด์สไลด์นะฮะชาเขียววอลนัทก็หอมมากเลยนะแต่ไม่ชาเขียวจ๋ามากแต่ว่า คือขนมไหว้พระจันทร์ที่ทำเนี่ย ไฮโซนะถ้าเกิดคุณไปซื้อตามห้างอ่ะก้อนหนึ่งโอ้โห170 160แพงนะนี่ รวมส่งให้ด้วยนะ4ชิ้น139 บาทรีบสั่งหมด เขาเรียกอะไรปิดไม่รับออเดอร์วันที่18นี้นะ18นี้ ใช้เวลาทอดหน่อยนึง
ถามว่าถ้าไปฟู้ดแลนด์จะได้ราคาโปรนี้ไหม
ไม่ได้ครับฟู้ดแลนด์ตอนนี้78 บาทอันนี้โปรก็คือสำหรับคนที่ไม่ใกล้ฟู้ดแลนด์ คืออย่างนี้โปรนี้เป็นโปรขอโทษดีกว่าโปรขอโทษ คือคนที่ไม่ใกล้ฟู้ดแลนด์ต่างจังหวัดสั่งได้เลยคนที่ใกล้ฟู้ดแลนด์ไปซื้อที่ฟู้ดแลนด์ครับซื้อขวดเดียวก็ได้78 บาทแต่เนี่ยผมให้โปรคือ150 บาทแล้วผมรวมส่งให้ด้วยนะคือไม่ได้อะไรเลยโปรขอโทษแต่ผมให้แค่35ชุดเท่านั้นนะ35ชุด นะไม่รู้ทำไมเลขนี้ก็ไม่รู้อยู่ดีมันคิดขึ้นมา35ชุดก็35ชุดไม่รู้ทำไมต้องเป็น35ชุดก็ไม่รู้ก็เอาเป็นว่า35ชุดก็แล้วกันนะไม่รู้แอดมินบอกเอา35ชุดผมก็35ชุดแล้วกันก็ยังงงอยู่ นะฮะ สงสัยมันไม่อยากให้เยอะมันก็เลยให้แค่35ชุดพอ นะ อันนี้ยังไม่ได้ที่นะยังไม่ได้ที่มันต้องแบบว่าให้มันเหลืองนิดนึง เหลืองนิดนึง ทอดไปใช้เวลาหน่อย ใช้เวลานิดนึง
พันเข้าพันเข้า
ใช่ครับมีโปร35ชุด มีคนถามเข้ามาในข้อความแล้วคุณสั่งเลยครับ แล้วหมด35ชุดเมื่อไหร่คือจบแล้วคุณก็ต้องรอโปรใหม่แต่ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะมีโปรวันเกิดผมรอดูแล้วกันสำหรับร้านค้าด้วย นะฮะ ผมเกิดเดือนนี้ เดี๋ยวผมจะจัดโปรเดี๋ยวผมบอกวันออกหวยแล้วกัน วันที่ผมบอกหวยแล้วกัน วันนี้เรามาดูหมูทอดชาววังพูดถึงหมูทอดชาววังดีกว่าเวลาคุณไปซื้อในขีดเนี่ยมันก็หลายตังค์อยู่นะ คุณเคยกินไหม จริงๆเริ่มต้นมันขายอยู่แถวซอยตรงวังหลังศิริราชอ่ะมันจะมีร้านทอดหมูทอดชาววังขายแล้วสูตรนี้มันก็เผยแพร่กระจายแล้วคนก็ไปทำเยอะมันมีหลายสูตรมากเลยนะแต่ผมเมื่อวานลองแล้วผมใช้ซอสตี๋อ้วนเนี่ยแล้วผมทำเมื่อวานผมทำกินไปชุดหนึ่งแล้วกับแตนผมก็ว่ามันอร่อยดีผมก็เลยว่าจะมาทำให้พวกคุณ ลองเอาไปทำตามได้ถ้าเกิดว่าคุณมีซอสตี๋อ้วนใช่ไหมถ้าคุณมีซอสตี๋อ้วนคุณก็ทำตามได้เลย แต่มันจะนานตรงทอดหมูหน่อยนะ ตรงทอดหมูเนี่ยมันจะแบบว่าใช้เวลานิดนึงเพื่อให้หมูมันเนี่ยแบบว่าเกรียม สวยงามอะไรเงี้ย อันนี้มันจะเริ่มจะสุกแล้วผมเพิ่มไฟหน่อย อันนี้ผมทำตามสัดส่วนกระทะก่อน คือเวลาถ้าหมูมันมีประมาณโลนึงคุณอย่าเพิ่งรีบทอดคุณลองทอดส่วนหนึ่งเงี้ยแล้วลองมาทำชิมดูก่อนแล้วคุณก็ปรับรสชาติเอาเข้าใจป่ะอย่าบูมบามทอดทั้งโลอะไรเงี้ยพอไม่อร่อยไม่อร่อยทั้งโลเลยนะ แย่เลยอ่ะ ฮะ เขียนว่าอะไร
หนึ่งชุดหนึ่งชุดนี่หมายถึงอะไรเอ่ย
หนึ่งชุดก็2 ขวดไงฮะ
หมายถึง
หนึ่งชุดนี่ถามมานี่คืออะไรฮะหนึ่งชุด
ซอสหรือ
ซอสขนมแม่ประจันหรือว่าหมู
<laughs>
หมูไม่ได้ทอดขายนะจ๊ะทอดกินเอง
อนาคตไม่แน่
อนาคตถ้ามันอร่อยทอดขายแล้วกันนะสูญญากาศไปเป็นโลไหมเอาไหม ซื้อไหม
หนึ่งชุดอะไรคะคุณมนหรือเปล่าคะ
คุณมนถามมาหนึ่งชุดคืออะไรฮะ
หนึ่งชุดคืออะไร
เนี่ยกระทะนี่ผมทอดไปฝาก พี่สาว ตอนนี้หุงข้าวเหนียวรอแล้วที่บ้าน หุงข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมทอดไปฝากนะส่วนในนี้เดี๋ยวผมก็ทอดกินเอง
ซื้อหมูครับ <laughs>
ซื้อหมูใจเย็นๆหมูไม่ต้องซื้อหรอกคุณไปซื้อซอสเดี๋ยวคุณดูวิธีการทำในคลิปนี้นะในไลฟ์นี้แล้วเดี๋ยวผมมีเวลาว่างผมจะดูแล้วตัดเป็นคลิปให้มันสั้นลงตัดช่วงตรงหมูออกอะไรเงี้ยทอดปุ๊บแล้วเข้าเลยแล้วเดี๋ยวให้คุณไปทำที่บ้านจะได้ง่ายเดี๋ยวผมจะเอาไลฟ์เนี่ยดูดแล้วก็ทำเป็นคลิปให้ด้วยแล้วกันหมูทอดชาววังซอสตี๋อ้วน คือปกติอะถ้าคุณไปซื้ออะนิดเดียวอะคุณเคยกินไหมนิดเดียวเองนะ ขีดเท่าไหร่วะ40หรือเท่าไหร่ไม่รู้อะ40หรือเท่าไหร่ประมาณ40อะขีดหนึ่ง40หรือผมจำไม่ได้นะแต่ว่า กินแล้วแบบ มันไปอยู่ข้างกระเพาะฝั่งซ้ายอะเข้าใจป่ะ
กระเพาะใหญ่มาก
แบบว่าเรากินปุ๊บแล้วไปอยู่ข้างกระเพาะฝั่งซ้ายแบบว่าอะไรอะไม่พออะ ใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยเราก็มาทำกินเองดีกว่า ง่ายๆในตอนนี้หมูเริ่มจะแบบเหลืองๆแล้ว ใช้เวลาหน่อยเวลาทอดหมูใช้เวลาหน่อยคือให้มันสุกแล้วก็แบบเป็นสีเหลืองทองเหมือนหมูทอดอะนะต้องใช้เวลานิดนึง แต่ผมแนะนำนะไม่ต้องเอาสันคออย่างเดียวหรอกเพราะว่าสันคอมันมีมันเยอะคือ ปนสันนอกก็ได้อย่างละครึ่งโลเชื่อผม เวลาทอดมันจะได้หมูหลายๆชนิดแต่หมูสะโพกไม่แนะนำนะ สันในก็ไม่แนะนำนะจะนิ่มไปใช้สันนอกกับสันคอเท่านั้น จำสูตรพี่ตี๋อ้วนไว้นะสันนอกกับสันคอเท่านั้น แล้วใครที่แบบอยากกินหมูชาววังแล้วแบบโอ้โห ไปซื้อทีไหมขีดละ40โอ้โหไม่พอยาไส้ บางทีซื้อมากินกับแตนจกกันคนละ3ชิ้นหมดแล้วอะไรวะข้าวเหนียวยังเหลือเต็มมือเลย
พี่ก็กินเขาบอกว่าขีดละ45 บาท
ใช่ไหม นี่คุณดูผมซื้อมาโลนึงอะเมื่อวานผมทอดไปแล้วนะ โลนึงหมูมันเท่าไหร่เอง โลนึงมัน100 กว่าบาทใช่ป่ะ แล้วปกติมันต้องใช้เครื่องปรุงอะไรเยอะแยะอันนี้ไม่ต้องไงสูตรเราคือคุณเอาหมูหมักเกลือพริกไทยแป้งข้าวโพดจบแล้วคุณก็มีซอสตี๋อ้วนขวดเดียวแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดคุณอยากหวานมากก็เติมน้ำตาลปี๊บถ้าไม่อยากหวานมากก็โอเคแล้วเพราะว่าซอสอ่ะมันมีรสชาติหวานอยู่แล้ว
พี่เขาถามว่า4 ขวดครับส่งฟรีไหม
ส่งฟรีครับคุณสั่งมาเลย2ขวดส่งฟรี4ขวดส่งฟรีส่งฟรีหมดไม่มีค่าส่งผมให้เป็นคำขอโทษแล้วกันเพราะว่าสินค้ามันมาช้า ล่าสุดมีคนสั่งแล้วไม่มีของให้นะต้องขอโทษจริงๆของมันอร่อยอ่ะ พูดยากเห็นไหมช่วงที่ผ่านมาผมไม่โปรโมทซอสเลยถ้าคุณสังเกตผมจะมาโปรโมทขนมไหว้พระจันทร์อันโน่นอันนี้เนี่ยผมไม่พูดถึงซอสเลยเพราะอะไรรู้ป่ะพอพูดไปไม่มีของขายมันหมดไงมันหมดของมันดี นี่เริ่มได้เห็นไหมคุณต้องทอดให้ได้อย่างนี้นะเห็นไหมมันจะเริ่มเป็นเหลืองๆแล้วเหลืองๆแบบกล้วยแขกแล้วอะ
แถมด้วยไหมคะ
แถมหมูเหรอจะบ้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้แถมอะไรคะ
โอ้ยคุณซอสนี่ไม่ได้แถมแล้วนะนี่โปรขาดทุนนะโปรที่ให้เนี่ย
กิน
คือคุณไปซื้อที่ฟู้ดแลนด์ก็ได้ถ้าคุณใกล้อ่ะขวดนึง78 บาทแต่เนี่ยผมรวมค่าส่งให้2ขวดนี่ล่อก็ไปโลนึงแล้วค่าส่งทั้ง40-50 บาทแล้ว แล้วคุณเอาไปทำอ่ะมันไม่ได้ทำหมูทอดชาววังได้อย่างเดียวนะ มันทำหมูกระเทียมก็ได้มันไปผัดผักรวมก็ได้ผัดซีอิ๊วก็ได้ผัดข้าวผัดก็ได้คุณจะเอาไปราดเปล่าๆกินก็ได้ราดข้าวเปล่าก็ได้จิ้มหมูกรอบก็ได้จิ้มไก่ทอดจิ้มลูกชิ้นจิ้มอะไรได้หมดเลยนะเอาไปหมักเนื้อสัตว์ทำหมูกระทะกินก็ได้นะ นี่ผมทอดส่วนหนึ่งให้พวกคุณได้น้ำลายหกกันก่อน โอ้โหนี่ตอนนี้หมูมันเริ่มจะแบบ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ นี่ผมเหลือซอสเก่าแต่ผมจะไม่ทำเดี๋ยวผมจะเอาซอสใหม่ทำที่นี่คือซอสเก่าที่ผมทำเมื่อวานนะ นี่คือซอสเก่าเลยอะ ซอสผมเหลือเมื่อวานพอมันโดนน้ำมันโดนอะไรมันก็มีเปลี่ยนสีเล็กน้อย นี่ตอนนี้หมูมันเริ่มได้ที่เหมือน กล้วยแขกแล้วเห็นไหม เอาละ นี่เอาละผมเอาแค่นี้พอผมไม่อยากกรอบมาก
นี่ตกลงทอดหมูแล้วทอดกล้วยแขก
<laughs> ทอดหมูแต่สีมันเหมือนกล้วยแข
อ๋อ
ก นี่เห็นไหมแล้วคุณก็เสด็จน้ำมันไว้ก่อนซึ่งน้ำมันเดี๋ยวผมจะทอดอีกรอบหนึ่งอันนี้ทำให้พวกคุณดูก่อน นี่เห็นไหม คุณทอดได้ประมาณเนี้ย นะ จริงๆแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ <laughs> มันก็กินได้แล้วนะ เนี่ยร้อนเดี๋ยวพึ่งแล้วกัน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอมันเสด็จน้ำมันก่อน เห็นไหมน่ากินนะ นี่ นี่หมูมันก็กรอบๆแล้วกรอบๆแล้วนะ มันก็ไม่ถึงกับกรอบมากอะทีนี้มันจะเหลือน้ำมันในกระทะนิดนึง คือถ้าจะเอา ให้เหมือนหมูชาววังเลยมันต้องมีน้ำตาลปี๊บนิดนึง ถ้าคุณมีน้ำตาลโตนดจะยิ่งอร่อยนะ เดี๋ยวผมขอน้ำตาลปี๊บนิดนึงแล้วกันจริงๆซอสเรามีรสหวานอยู่แล้วนะแต่เราก็ใส่ไปหน่อยแล้วกันเดี๋ยวมันจะได้อร่อยขึ้น น้ำตาลปี๊บผมใส่แค่นี้ แค่นี้พอนะใส่ไปในกระทะ ไฟเบาๆนะไฟเบาๆไฟเบาๆเลย ถ้าเตาไฟฟ้าเนี่ยผมใช้เหลือไฟ600เอง
เงินตันไหม
เดี๋ยวมันน้ำตาลมันจะไหม้นะไฟ600แล้วก็ละลายน้ำตาลไป ละลายน้ำตาลไป แล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึงน้ำมันที่เราทอดหมูเราใส่ลงไปนิดเดียวไม่ต้องเยอะนะนิดเดียวนะ นิดเดียวอย่ามันมากเดี๋ยวกินแล้วไม่ดี แค่นี้พอ ละลายกับน้ำตาลปี๊บไป ไฟเบาๆเลย300 600พอแล้วก็เนี่ยซอสตี๋อ้วนเนี่ยคุณใส่ไปเลย นี่หมูทอดชาววัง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 แวบใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า โอเคแค่นี้เลยจ้าคุณก็ละลายกับน้ำตาลปี๊บ ซึ่งมันหวานอยู่แล้วนะจริงๆอ่ะ คือถ้ามันกลัวว่ามันหวานไปนะคุณก็ตัดเกลือนิดหน่อยใส่เกลือนิดหน่อย เนี่ยใส่เกลือนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวอย่าเยอะ เกลือนิดเดียวพอ นิดเดียวพอ เกลือนิดเดียวนะ เนี่ยพอคุณได้น้ำซอสแล้วใช่ไหม ได้น้ำซอสแล้ว เนี่ยน้ำตาลมาละลายแล้ว จากนั้นนะคุณก็เอาหมูเนี่ยลงไปคลุก สบกึก
คืออะไร
หมูสบกึกกึก
คืออะไร
คือการคลุกหมูแบบสบกึกกึก ถ้าคุณแบบว่ากระแดะหน่อยก็ไปซื้อใบตองมา แล้วก็ลองจานอะไรอย่างนี้ เห็นไหม คุณเห็นไหมมันเป็นหมูทอด ผมจะเรียกว่าหมูทอดศิริราชอะหมูทอดชาววัง โดยที่เหมือนมากแล้วก็รสชาติดีด้วยเพราะว่ามีซอสตี๋อ้วน รีบสั่งเลยนะผมบอกเลยรีบสั่งเลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ ลงเป็นอีกทีหนึ่งต่างหากให้หลังจากไลฟ์สดแล้ว เนี่ย เร่งไฟนิดนึงให้มันน้ำมันเหนียวขึ้นหน่อย ไม่ต้องเยอะไฟไม่ต้องเยอะมาก เนี่ยให้มันเคลือบเห็นไหม ทีนี้สัดส่วนคุณต้องกะเอาเองนะอันนี้ผมกะพอดีเลยคือหมายถึงว่าหมูเท่านี้ซอสเท่านี้มันจะได้ไม่ต้องเหลือน้ำซอสแบบเยิ้มหยดย้อยแล้วแบบดูอะไรก็ไม่รู้ นะ เห็นไหม เห็นไหม หมูทอดชาววังศิริราช โอ้โหนี่ข้าวเหนียวหน่อยนะ ข้าวเหนียวหน่อยนะ กรุบกริบ โอ้โหเป็นไง น่ากินเนาะ น่ากินเนาะ ดูดิโอ้โหเห็นไหมมันเหมือนเลยเห็นเปล่าคุณไปซื้อทำไมขีดละ50-60เนี่ย เดี๋ยวผมจะชิมให้ดู นี่ โอ้โหดูการเคลือบเงาแหม เป็นไง ขนาดแม่โบยังน้ำลายไหลเลย
อ่ะอย่างนี้
เดี๋ยวถอยมานี่ นี่ คุณก็ทำหมูทอดชาววังด้วยซอสตี๋อ้วนได้ง่ายๆเลยแบบนี้เลยนะอร่อยมาก ใช่เลย หวานเค็มนิดๆกำลังดี น้ำหมูก็ กรอบนุ่ม เพราะว่าตัวหมูอ่ะ เราหมักพริกไทยเกลือ แล้วก็ แป้งข้าวโพดแล้ว มันก็จะหนุบหนับอร่อยอ่ะ โอ้โห นี่ต้องมีข้าวเหนียวนะ บลูมาตุ้ม ผมบอกเลยบลูมาตุ้ม นี่ รีบสั่งเลย โปรขอโทษ150 บาท2 ขวดส่งฟรีด้วยนะ มี35ชุดเท่านั้นประกาศวันนี้เลยนะ35ชุดเมื่อคืนลงเพจไปให้แล้วแต่ว่าเพจมันไม่ค่อยมีคนเห็นผมประกาศตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนตจว นะหรือว่าไม่มีโอกาสมาซื้อที่กรุงเทพหรือว่าไม่ใกล้ฟู้ดแลนด์สั่งเลยนะครับ150 2 ขวดส่งถึงบ้านฟรีมี35ชุดส่วนคนที่ใกล้ฟู้ดแลนด์ก็ไปฟู้ดแลนด์นะครับแล้วก็เทศกาลไหว้พระจันทร์นี้อย่าลืมขนมไหว้พระจันทร์ของแม่โบเขา นี่ ไส้สตรอเบอรี่ชาเขียววอลนัท สั่งซื้อได้เลยหมดเขตรับ18นี้อันนี้ก็5394ชิ้นส่งฟรีนะจ๊ะ ส่งฟรีนะจ๊ะทุกอย่างผมทำพยายามส่งฟรีให้ไม่คิดค่าส่งจะได้ไม่วุ่นวายนะไม่งั้นคุณว่าอุ๊ยตายละบวกค่าส่งอีก60แล้วคะอุ๊ยตายละบวกค่าส่งอีก80แล้วคะแล้วคุณก็นึกในใจว่ากูไม่ซื้อดีกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีค่าส่งครับสบายๆเลยโอเคนะเดี๋ยวผมจะ ทำคลิป ดูจากไลฟ์แล้วก็ทำเป็นคลิปตัดต่อไว้ให้คุณลองไปทำตามดู หมูทอดชาววังสูตรซอสตี๋อ้วนสุดยอด ไปแล้วนะแค่นี้นะจะไปกินละ อร่อย <laughs> อะไรนะอ๋อทอดเผื่อด้วยโอเคโอเคเดี๋ยวทอดให้